กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้จะพามากินตำถั่วนะคะตำถั่วใส่กุ้งเนาะค่ะ เดี๋ยวเทออกจากครกเลยค่ะ มื้อนี้ตำมาแล้วค่ะ นี่นะคะ เทกันเลยค่ะ หอมๆเลยค่ะ นี่ใส่ปูนำค่ะ ปูจืดเนาะค่ะ อันนี้ปูจืดค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้องคนไหนเข้ามาเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาเพื่อเป็นกำลังใจให้นำด้วยค่ะ บ่ว่าจะเป็นพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศเนาะค่ะ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาเพื่อเป็นกำลังใจให้นำด้วยค่ะ มากินตำถั่วแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องคะ นี่ขนมเส้นเนาะค่ะ มาสาวขนมเส้นนำกันเด้อค่ะ เส้นยาวๆเลยค่ะ แบ่งกันนะคะ ล้างมือแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมีแคบหมูมานำค่ะ ผักกับของเราก็จะมีผักกาดหอมเนาะค่ะ กับแครอทค่ะ ดอกชมจันทร์มีสรรพคุณช่วยบำรุงหัวใจ เป็นยาระบายอ่อนๆเนาะค่ะ ค่ะล้างมือเช็ดมือแล้วเนาะค่ะ ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะ ค่ะจะซาวเส้นใส่น้ำตำถั่วเนาะค่ะ น้ำเพิ่นก็จะอยู่ทางหน้าเนาะค่ะ เลือกเอาน้ำตำถั่วค่ะ นี่ค่ะ สาวเส้นขนมเส้น กับตำถั่วเนาะค่ะ มาแซ่บๆนำกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ นัวมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ แครอทค่ะ แครอทใหม่ๆกรอบๆหวานดีค่ะ แซ่บคักค่ะพี่น้องคะ เนื้อปูหวานๆเลยค่ะ เสียวตะดีดเข้าตาเลยค่ะ ขาปูเกาะค่ะ นี่ตำแซ่บนัวดีคักค่ะ ตักตำถั่วกันค่ะ ถั่วเพิ่นจะหยิบยากนะคะ หอมดีค่ะพี่น้องคะ หอมเนื้อหวานดีค่ะ เห็นแบบนี้ก็เผ็ดอยู่เด้อค่ะ มื้อนี้ได้กุ้งมาตัวกำลังพอดีคำค่ะ ถั่วเพิ่นก็จะหยิบยากจักหน่อยนะคะ ตำแบบครบรสค่ะ แซ่บสะใจดีค่ะ ดอกส้มจันก้านเพิ่นจะเป็น ตรงก้านเพิ่นจะเป็นกรอบๆ นะคะ ตรงดอกเพิ่นจะนุ่มค่ะ ออกรสหวานค่ะ พี่น้องคะ กินไปกินมา โอ้ย กินกำลังแซ่บค่ะ ใกล้สิหมดแล้วค่ะพี่น้องคะ พอดีไมค์แบตหมดค่ะ เงียบกริบเลยเนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณจ้า